สวัสดีครับ ผมเภสัชกรสุวิชัยแซ่ตั้งนะครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับถึงเรื่องของไขมันสะสมในร่างกายนะครับ ที่ก่อให้เกิดภาวะโรค เอ็น ซี ดี เอส หรือว่าโรคเสื่อมนั่นเองนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่านะครับบุคคลทั้งด้านซ้ายก็คือบุคคลที่มีภาวะของน้ำหนักตัวเกินนะครับ บวกกับมีไขมันตามส่วนต่างของร่างกายเกินนะครับ โดยเฉพาะไขมันช่องท้อง ส่วนบุคคลด้านขวาครับก็คือคนที่มีรูปร่างปกตินะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็แต่ที่ไขมันเนี่ยเกิดการสะสมตามส่วนต่างของร่างกาย โดยเฉพาะไขมันช่องท้องจะก่อให้เกิดนะครับระบบของการเผาผลาญไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเนี่ยสูญเสียไป จนก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมานะครับ ซึ่งเราเรียกกลุ่มโรคที่เกิดจากการสะสมไขมันช่องท้องเหล่านี้นะครับ ว่ากลุ่มโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะครับ แล้วไขมันช่องท้องเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิดโรคเสื่อมต่างๆอะไรมาบ้างนะครับ เราเพื่อนๆจะสังเกตว่าไขมันช่องท้องกับอวัยวะของร่างกายภายในช่องท้องเนี่ยนะครับมันอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นครับผลเสียตามมาอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือระบบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับ สิ่งที่อยู่ช่องท้องของเราก็คือไขมันนะครับ เมื่อไหร่ก็แต่ที่ปริมาณมันมากขึ้นและอายุมากขึ้น โอกาสที่ไขมันเหล่านี้นะครับ บวกกับระบบกระบวนการการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตกับไขมันที่ไม่ปกติ จะก่อให้เกิดภาวะการเพิ่มขึ้นของไขมันในกระแสเลือดนะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดโรคตามมาก็คือโรคไขมันในเลือดสูง หากไขมันในเลือดสูงนานๆเข้า ไขมันเหล่านี้จะก่อให้เกิดการสะสมตามผนังของหลอดเลือดนะครับ ซึ่งทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันมีการตีบลง จึงก่อให้เกิดภาวะไขมันอุดตัน ถ้าไขมันเหล่านี้อุดตันที่สมองจะมีความเสี่ยงของการเป็นอัมพฤกษ์ ไขมันอุดตันอุดตันที่หัวใจก็จะเป็นโรคหัวใจ อุดตันตามไปนิ้วมือนิ้วเท้าก็นะครับ จะทำให้เป็นระบบประสาทชา ไขมันที่อุดตันเหล่านี้จะทำให้การไหลเวียนเลือดนะครับ มันไม่ปกตินะครับ หัวใจจึงต้องออกแรงสูบฉีดเลือดในการส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วอวัยวะร่างกายเนี่ยมากขึ้น ก็จะก่อให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าความดันโลหิตสูง ซึ่งความดันโลหิตสูงนี้แหละนะครับ จะก่อให้เกิดการทำงานของหัวใจเนี่ยทำงานอย่างหนักนะครับ โดยกล้ามเนื้อของเราเนี่ย โดยหัวใจของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นอวัยวะที่เป็นกล้ามเนื้อชนิดหนึ่ง การทำงานของหัวใจอย่างหนักนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลานาน จะก่อให้เกิดภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจโต ไขมันที่มีการอุดตันอยู่แล้ว จะมีโอกาสลุกลามนะครับ เข้าไปที่หลอดเลือดของหัวใจมากขึ้น โดยเฉพาะหลอดเลือดขนาดเล็ก จะก่อให้เกิดภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด นะครับ เมื่อไรก็แต่ที่กล้ามเนื้อหัวใจโตบวกกับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ จะก่อให้เกิดโรคสุดท้ายตามมาก็คือหัวใจล้มเหลว สุดท้ายผู้ป่วยคนนี้ก็จะเสียชีวิตลง นะครับ ช่องท้องของเรานะครับ นอกจากประกอบด้วยหัวใจแล้ว จะประกอบด้วยปอดด้วย จากรูปครับทางด้านซ้ายก็คือคนรูปร่างปกติที่ไม่ได้มีไขมันช่องท้องเกิน ส่วนบุคคลทางด้านขวาครับก็คือมีไขมันช่องท้องเกินนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะของเนื้อเยื่อสีเหลืองที่เต็มช่องท้องของเราเลย การทำงานของปอดที่มีประสิทธิภาพนะครับจะต้องปอดจะต้องสามารถทั้งหดตัวแล้วก็ขยายตัวได้อย่างอิสระ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีไขมันช่องท้องเยอะปอดจะไม่สามารถขยายตัวได้อิสระนะครับเราจึงพบว่าบุคคลที่อ้วนหรือว่าไขมันช่องท้องเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจะมีลักษณะของคำว่าปอดเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าคนปกติ นะครับปอดที่เล็กบวกกับความดันที่สูงนะครับย่อมทำให้เลือดที่ออกจากหัวใจไปปอดออกได้เพราะความดันที่สูงแต่การไหลย้อนกลับของปอดเนี่ยนะครับจะกลับเข้ามาที่หัวใจห้องเอ่อบนซ้ายเนี่ยนะครับกลับมายากขึ้นนะครับจึงก่อให้เกิดการคั่งของเลือดที่ปอดนะครับที่เราเรียกว่าภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเอง นะครับ ถึงตรงนี้แล้วครับ ร่างกายเนี่ยจะยิ่งมีปัญหามากขึ้นในการจัดการเลือดดำนะครับเราจึงเห็นว่า บุคคลที่อ้วนหรือว่าไขมันช่องท้องเยอะจะมีปัญหาของการสะสมนะครับเลือดดำที่ร่างกายเนี่ยครับค่อนข้างเยอะมากเลย นะครับเลือดดำที่เยอะเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยจะพยายามนะครับที่จะเปลี่ยนเลือดดำให้เป็นเลือดแดงโดยการเพิ่มความถี่ของการหายใจโดยบางครั้งเนี่ยนะครับบุคคลที่อ้วนเหล่านี้ครับเขาจะไม่รู้ตัวนะครับจึงก่อให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าเหนื่อยง่ายไม่ว่ากระทั่งแม้ว่า บุคคลเหล่านี้จะนั่งอยู่เฉยๆก็ตามนะครับถ้าบุคคลเหล่านี้ครับนอนนะครับไขมันช่องท้องเนี่ยนะครับที่บางครั้งเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าหลายสิบโลจะเกิดการกดการทำงานของกล้ามเนื้อของปอดนะครับแล้วก็กดการทำงานของระบบหายใจนะครับทำให้ก่อนที่จะหลับสนิทเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องของการนอนกรน แต่หากนอนหลับสนิทไปแล้วจะเป็นช่วงที่ทั้งปอดและกระบังลมทำงานเบาที่สุดจึงไม่สามารถเอาชนะแรงต้านของปอดของไขมันช่องท้องได้จึงก่อให้เกิดภาวะของการนะครับหยุดหายใจขณะหลับครับ นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การหยุดหายใจนะครับแต่จะส่งผลเสียต่อเซลล์สมองนับมากมายเลยนะครับทำให้เซลล์สมองเนี่ยนะครับเมื่อเกิดการตายที่เร็วขึ้นเกิดการเสื่อมที่เร็วขึ้นเซลล์สมองจึงย้อนกลับมาปลุกให้กล้ามเนื้อของปอดหรือว่ากล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยครับเกิดการกระเพื่อมตัวอย่างรุนแรงเพื่อเป็นการปลุกให้นะครับเราเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาหายใจ ดังนั้นนะครับชั่วโมงของการนอนหลับลึกของคนที่มีไขมันช่องท้องเนี่ยจึงเรียกว่าน้อยมากจนบางครั้งแทบว่าไม่มีเลย หลับลึกเมื่อไหร่ปอดก็ปลุกให้เราตื่นขึ้นมาหายใจนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีไขมันหน้าท้องเยอะบวกกับมีภาวะอ้วนด้วยนะครับ นอนยังไงนะครับก็พบว่าไม่ว่าจะนอนแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยนอนยังไงตื่นมาก็จะไม่สดชื่น บวกกับจะเจอภาวะของการปวดท้ายทอยขณะตื่นขึ้นมาด้วยนะครับที่เกิดจากภาวะของการเลือดเป็นกรดค่อนข้างสูงนะครับ เอ่อเหตุการณ์เหล่านี้นะครับจะย่อมส่งผลเสียของของเอ่อสมองด้วยนะครับจากรูปนะครับเห็นว่าทางด้านขวาเนี่ยก็คือสมองซีกของคนปกติทางด้านซ้ายคือสมองซีกของคนที่มีความเสี่ยงของการเป็นโรคความจำเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์ นะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่สมองเนี่ยครับมีการขาดออกซิเจนนะครับที่เกิดจากนะครับ ร่างกายของคนอ้วนหรือว่าคนมีไขมันช่องท้องเยอะเนี่ยนะครับจะมีการสะสมเลือดดำมากขึ้นนะครับจึงเกิดผลเสียก่อให้เกิดโรคความจำเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์นะครับโดยส่งผลให้เซลล์ประสาทของสมองเนี่ยครับมีการเสื่อมแล้วก็ตายได้เร็วขึ้นนะครับยิ่งไขมันเหล่านี้นะครับมีการลุกลามไปที่สมองนะครับก่อให้เกิดภาวะอุดตันหรือถึงขนาดแตกนะครับทำให้เซลล์สมองเนี่ยเกิดการตายก็จะก่อให้เกิดนะครับภาวะอัมพฤกษ์ขึ้นได้ นะครับอ่ะเรามาดูตับกันนะครับ ตับของเราเนี่ยนะครับก็มีอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญคือจัดการไขมันส่วนเกินในกระแสเลือดนะครับเมื่อไหร่ก็แต่นะครับที่ร่างกายเนี่ยมีไขมันช่องท้องค่อนข้างเยอะบวกกับเมตาบอลิซึมของทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันไม่ดีนะครับไขมันในกระแสเลือดที่สูงขึ้นจะทำให้ตับต้องรับภาระหนักในการจัดการไขมันที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับจนนะครับก่อให้เกิดปัญหาก็คือนะครับตับอักเสบนั่นเองนะครับถึงอย่างไรก็ดีครับไขมันร่างกายนะครับยังตรงคงต้องวิ่งเข้าสู่ตับเพื่อรอให้ตับเนี่ยจัดการไขมันส่วนเกินนะครับแต่พบว่าตับอักเสบนะครับจะทำให้ตับมีประสิทธิภาพในการจัดการไขมันที่น้อยลงนะครับเราจึงเริ่มเห็นไขมันเนี่ยนะครับมีการสะสมตามผนังของตับนะครับที่เราจะก่อให้เกิดนะครับภาวะไขมันพอกตับนั่นเอง ไขมันที่พอกตับครับจะก่อให้เกิดนะครับเอ่อเนื้อเยื่อตับเนี่ยถูกทำลายได้เร็วขึ้นนะครับเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงก่อให้เกิดนะครับปัญหาของการเป็นมะเร็งตับครับ นะครับอ่ะเรามาดูอีกหนึ่งอวัยวะที่สำคัญนะครับก็คือตับอ่อน ไขมันช่องท้องนะครับเกิดจากการที่เราเนี่ยมีการบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปซึ่งคาร์โบไฮเดรตหลังจากเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะย่อยเป็นแป้งร่างหากร่างกายเราใช้ไม่ทันนะครับแป้งเหล่านั้นก็จะเก็บสะสมอยู่ในรูปของไขมันหน้าท้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งมีการทานคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินกว่าร่างกายจะสามารถใช้ได้หมดนะครับไขมันช่องท้องยิ่งมากขึ้นก็จะเป็นการทำให้ร่างกายครับเริ่มเกิดภาวะของการต่อต้านการสะสมไขมันใหม่นะครับจนก่อให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่านะครับภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับเราจึงพบว่านะครับคนป่วยเหล่านี้นะครับจะเริ่มมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดมากขึ้นที่จะก่อให้เกิดเบาหวานชนิดที่สองครับ นะครับแต่หากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยมันไม่ลดลงสักทีนะครับตับอ่อนจะคงยังไม่หยุดทำงานและทำงานหนักอย่างต่อไปจนก่อให้เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบและพัฒนากลายเป็นมะเร็งตับอ่อนได้ นะครับ ร่างกายยังคงมีอวัยวะที่สำคัญอีกนะครับก็คือไตนะครับไตทั้งสองข้างเนี่ยนะครับทำที่ในการกรองของเสียครับนะครับแต่เมื่อไรก็แต่ที่ความดันที่สูงนะครับจะทำให้นะครับหลอดเลือดขนาดเล็กทุกๆอวัยวะของเราไม่ว่าที่สมองนะครับตาหัวใจและไตต้องรับแรงดันที่สูงขึ้นจนก่อให้เกิดความเสื่อมของอวัยวะเราเนี่ยครับสูงขึ้นด้วยนะครับจนกลายเป็นว่าไตครับจะเกิดความเสื่อมแล้วก็กลายเป็นโรคไตเสื่อมครับ นะครับ อีกหนึ่งอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องของเรานะครับก็คือทางเดินอาหารนะครับร่างกายมีระบบของการนะครับในการพยายามเปลี่ยนคอเลสเตอรอลในร่างกายเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถเอากลับมาเป็นประโยชน์ใช้ได้ใหม่ก็คืออยู่ในรูปแบบของน้ำดีนะครับซึ่งไขมันคอเลสเตอรอลเยอะมากแต่ถุงน้ำดีที่อยู่ใต้ตับเนี่ยมีขนาดเล็กนิดเดียวเองนะครับดังนั้นครับจะก่อให้เกิดภาวะคอเลสเตอรอลที่เข้มข้นมากนะครับจนกลายเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งสาเหตุของการตายเฉียบพลันของคนที่มีไขมันช่องท้องเยอะหรือว่าเป็นภาวะน้ำหนักเกิน นอกจากนั้นแล้วนะครับยังก่อให้เกิดความเสี่ยงของการเป็นกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็ท้องผูกด้วยนะครับเนื่องจากลำไส้นะครับถูกไขมันเหล่านี้นะครับขัดขวางกระบวนการของการบีบตัวนั่นเองนะครับท้องผูกไปนานๆจะเป็นการสะสมนะครับของเสียในลำไส้ใหญ่ของเรานะครับจะก่อให้เกิดภาวะมะเร็งลำไส้นะครับรวมถึงข้อเข่าของเรานะครับจะได้รับผลเสียจากการที่เราเนี่ยมีภาวะน้ำหนักตัวเกินเช่นกันนะครับเพราะทุกครั้งที่น้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้นนะครับข้อเข่าของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถจะรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวได้จึงก่อให้เกิดภาวะข้อเข่าเสื่อมนะครับจึงเห็นว่าคนที่อ้วนน้ำหนักตัวเกินหรือไขมันช่องท้องเยอะนะครับมักจะมีปัญหาประสบปัญหาเรื่องของอาการเมื่อยเร็วนะครับรวมถึงโรคเกาต์ด้วยนะครับซึ่งภาวะเกาต์เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ปัญหาของการที่เรากินสัตว์ปีกเยอะเครื่องในเยอะยอดผักเยอะหน่อไม้เยอะนะครับหรือว่าของออนะครับสิ่งเหล่านี้เยอะนะครับถั่วบางชนิดแต่เกิดจากภาวะที่ไตเสื่อม พอเกิดภาวะไตเสื่อมนะครับร่างกายเนี่ยจะมีความสามารถในการจัดการนะครับพวกพิวรีนได้น้อยลง พวกพิวรีนเนี่ยนะครับที่หลังจากที่ร่างกายเอาไปใช้ละจะเป็นของเสียที่ชื่อว่ายูริกนะครับหลังจากที่ขจัดออกจากทางไตได้น้อยลงเนื่องจากเกิดปัญหาไตเสื่อม ยูริกเหล่านี้จึงเกิดการสะสมตามส่วนต่างในร่างกายที่เป็นส่วนของข้อที่มากขึ้นนะครับจนก่อให้เกิดข้ออักเสบที่เป็นเกาต์นั่นเองนะครับมาถึงตรงนี้นะครับเราจึงเห็นว่านะครับภาวะที่มีไขมันเกินนะครับจึงก่อให้เกิดนะครับการเพิ่มความเสี่ยงของเลือดเสื่อมต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับมาถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนตั้งคำถามแล้วว่าทำอย่างไรเราถึงจะลดน้ำหนักได้นะครับซึ่งผมต้องให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจนิยามแล้วก็ concept ของการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องเลยนะครับว่านะครับน้ำหนักของเราเนี่ยนะครับมันกลับประกอบด้วยสี่ส่วนนะครับหนึ่งประกอบด้วยกล้ามเอ่อประกอบด้วยกระดูกถ้ามีเยอะดีแน่นอนนะครับกระดูกแข็งแรงนะครับการมีไขมันมากเกินไปย่อมก่อให้เกิดผลเสียอย่างที่กล่าวกันมานะครับการมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับการมีน้ำเยอะก็เป็นเรื่องที่ดีเพื่อนๆจึงเห็นว่านะครับหากเราต้องการที่จะหลีกเลี่ยงจากภาวะไขมันเยอะแต่เรากำลังจะใส่ใจแค่เรื่องของการลดน้ำหนักเรากำลังจะเข้าใจผิดอย่างรุนแรงก็ได้นะครับเพราะร่างกายของเราสี่ส่วนประกอบด้วยสามส่วนที่ดีและหนึ่งส่วนที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราต้องทำความเข้าใจแล้วเปลี่ยน mindset ใหม่ว่าเราอ่ะจะไม่พูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนัก นะครับเพราะเราอาจจะเผลอลด สิ่งที่สำคัญต่อร่างกาย เช่น อาจจะเป็นกล้ามเนื้อกระดูกหรือน้ำแต่ไขมันยังคงเดิมก็ได้ แต่เราต้องพุ่งนะครับวัตถุประสงค์นะครับ ให้ความสำคัญครับกับการเรื่องของคำว่าการลดไขมันนะครับ แต่ทุกครั้งที่น้ำหนักลดสิ่งที่หายไปด้วยคือกล้ามเนื้อนะครับ เราจึงต้องนะครับใส่ใจนะครับเราต้องใช้วิธีการพิเศษที่เราเรียกว่าโภชนาการนะครับ ในการตอบโจทย์ในเรื่องของการลดไขมัน แต่ต้องพยายามรักษากล้ามเนื้อนั้นไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้หากเรายังเป็นหนึ่งบุคคลนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวเกิน ไขมันสะสมในร่างกายเยอะ หรือการมีไขมันช่องท้องเยอะนะครับ วันนี้ครับ การที่เรามีโภชนาการที่ดีนะครับ จะสามารถลดไขมันและสามารถรักษากล้ามเนื้อนะครับ เพื่อทำให้เรานอกจากมีสุขภาพที่ดีแล้ว มีรูปร่างที่ดีได้ด้วยครับ